น้องทิกเกอร์ ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่นิโคล อายุ 51 มีลูกดีแฟนก็ไม่จำเป็น เชื่อว่าหลายคนคงจะทราบกันดีว่าทางด้านนิโคลเทริโอ ปัจจุบันได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์ ที่เกิดกับอดีตสามีเก่าอย่างแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ซึ่งอยู่ด้วยกันแบบสองคนแม่ลูกชนิดที่ว่าไปไหนไปกัน จนเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว และจากความหล่อของน้องทิกเกอร์ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครเต็มตัวเรื่องแรกในชีวิตเลย อย่างเรื่องสายรุ้ง ซึ่งได้รับบทเป็นพระเอกในวัยเด็ก อีกทั้งได้ปล่อยผลงานเพลงออกมาแล้วด้วย ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของนิโคลเทริโอ อายุ 51 ปี ซึ่งงานนี้ทางด้านลูกชายคนเดียวอย่างน้องทิกเกอร์ ก็ได้ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่อย่างอบอุ่น ด้านนิโคลเทริโอก็ได้โพสต์รูปภาพ พร้อมได้ระบุข้อความมาไว้ว่า "Thank you for all the birthday wish ค่ะ Thank you Tigger for waiting to surprise me late at night when I got home after work."